เอ้าพิมพ์ไม่ได้ นี่ไง นี่เราต้องพิมพ์เยอะๆฝั่งตรงข้ามนี้เว้ย เราถึงจะโดนแบบเนี้ย ไม่น่าผมเหมือนผมคุยคนเดียวเลยอะไม่มีใครตอบผมเลย
Rolling up the payroll. Really by my good a lot, a lot. Big butt hump, shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
แล้ววันนี้ครับเพื่อนๆผมจะมาสอนวิธีการพิมพ์ตัวหนังสือใหญ่ลงในเกม rov กันนะครับผมจะเป็นยังไงก็ก่อนที่ไปรับชมนะผมก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆขั้นตอนง่ายๆแล้วผมนี่ผมจะเตรียม ตัวหนังสือคำสั่งนี้ไว้นี่ก็คือ หนึ่งร้อย หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยคือขนาดใช่ไหมคำว่าเปลี่ยนเองคือเราจะพิมพ์อะไรก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม อ่าแล้วเราก็ copy มาเลยครับผมพอ copy เสร็จเราก็ทำการทดลองครับผม โดยที่เราพิมพ์ไปที่ของของเพื่อนนะพิมพ์ไปที่แชทเพื่อน แล้วก็พิมพ์ดูพิมพ์อะไรก็ได้ครับผมอันนี้แชทเพื่อนผมเองนะมันจะเป็นเนี่ยเป็นแถบแบบนี้แบบไม่ไม่ไม่สามารถที่จะขึ้นตัวหนังสืออะไรเลยเนี่ยก็คือติดแล้วนะเพื่อนๆ ผมจะทิ้ง คำสั่งเนี้ยไว้ใต้คอมเมนต์ไม่ก็ใต้ description นะผมเดี๋ยวเราลองไปป่วนคนอื่นดูนะครับป่วนในเกมแล้วกันเพราะว่าในแชทในแชทเนี่ยเราไม่สามารถพิมพ์ได้นะครับมา ได้คิวแล้วทีมเราได้คิวเยอะกว่าขอเยาะเย้ยก่อน เยาะเย้ย อย่าไปโดน return นะ เฮ้ยกดผิด ห้าสิบอ่ะ เราพิมพ์เยาะเย้ยฝั่งตรงข้ามจอกจอก เฮ้ยมันมาแล้ว เอ้าพิมพ์ไม่ได้ นี่ไง ทำไมพิมพ์ไม่ได้แป๊บนึง เดี๋ยวพิมพ์ไม่ติดพิมพ์ไม่ติดมันหยาบเกินมันหยาบเกิน เยาะเย้ยใหม่ บาย นี่เราต้องพิมพ์เยาะเย้ยฝั่งตรงข้ามนี้เว้ย เราถึงจะโดนแบบเนี้ยมาดิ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 เจ็บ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  โอ้อะไรเนี่ยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อนขอก่อน ขออีกสักรอบ ลุมนี่หว่า มาดิ ไม่น่าผมเหมือนผมคุยคนเดียวเลยอะไม่มีใครตอบผมเลย ไปเราตามแบทแมนนะผม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ไหนวะโอ้โหผมโดน มามามาขออีกที ก็ ก็ไม่ได้ตึงนี่ นี่ก็ไม่ได้ตึงนี่ ขออีกสักที จะตอบไหม ผมคุยอยู่คนเดียวแล้วตอนเนี้ย ก็ไม่ได้ตึงนี่ตัวเบลอเลยคุยกับผมหน่อยผมถามไปหลายคำถามมากไม่มีใครตอบเลย ใช่ <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว มันจี้จุดตรงนี้แหละ ไปจี้จุดมาแล้วเว้ยเห็นปะ ฝั่งตรงข้ามมันก็จะเห็นเหมือนกับที่เราเห็นเลยตัวใหญ่ๆตัวเบลอเทอร์นะครับผม อันนี้ผมก็ยอมโดนด่าไปครับผมไม่ซีเรียสครับผมมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแค้นผมมันแค้นผมไปแล้วไปอยู่แล้วนะครับคลิปนี้ผมก็ขอเลือนแค่คลิปเดียวแล้วกันนะปกติไม่เลือนอยู่แล้วจบสักทีเถอะอยากจบแล้วตอนเนี้ย โคตรอายไปด่าเขาเนี่ย ตัวเองแบบ ตัวเองฆ่าสองตายแปด แต่ไปด่าเขาเออได้จบแล้วเว้ย แม่งโคตรอายเลยไปเลือนใส่เขาตัวเองฆ่าโคตรน้อย นะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เลยถ้าเรา พิมพ์ตัวอักษรใหญ่ๆ ใครอยากเล่นก็ไปก๊อปที่ใต้คอมเมนต์เล่นได้เลยนะเพื่อนๆ เออ อันนี้ก็คือเราจะไม่โดนแบนจะไม่อะไรนะผมแต่ว่า ถ้าไปด่าเยอะแบบผมแล้วเล่นกระจอกแบบเนี้ยเออก็ เพื่อนๆในทีมก็น่าจะเอือมอยู่นะ <laughs> เอออย่าไปหาเล่นกันนะ โอเคครับเพื่อนๆส่วนเทคนิคการพิมพ์วิธีพิมพ์ก็จะประมาณนี้ครับผมก่อนหน้านั้นก็คือ มันต้องพิมพ์คำว่าอะไรต้องพิมพ์คำว่า text นะครับเออพิมพ์คำว่า text แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมพิมพ์ก็คือมันพิมพ์ได้อยู่นะครับ มันจะไม่โดนแบนเพราะว่ามันเป็น ตัวหนังสือที่แอดมินไม่ได้ปิดไว้เราสามารถไป พิมพ์ได้เออมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะพิมพ์นะไม่ใช่โปรไม่ใช่อะไร นะเพื่อนๆแต่ฝั่งตรงข้ามที่ผมพิมพ์ด้วยมันไม่ค่อยตอบเลยมันตึงใส่ผมอ่ะเออมันไม่ค่อยตอบผม นะครับดูดิเขามาสอบผมไหมเนี่ย อุ้ยไม่ใช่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  อันนี้หนึ่งชั่วโมงที่แล้วเราเพิ่งเล่นจบเมื่อกี้ นะครับน่าจะไม่ใช่ เออ ส่วนเขาตึงก็ปล่อยเขาไปนะครับแต่เขาตอบเราเขาก็เห็นตามที่เราพิมพ์นั่นแหละโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปแบบแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆไปแล้วบ๊ายบาย
You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.